เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมโปรเฟสเซอร์อีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับวันนี้เนื่องจากผมเนี่ยไม่มีคลิปที่จะลงนึกคอนเทนต์ไม่ออกจะรีวิว skin ก็ไม่มีตังค์ที่จะเติมไปรีวิวทุกคนนะครับแต่ก็ ผมก็คิดไปคิดมาก็ เอาอะไรที่เป็นสาระมาให้เพื่อนๆมั่งก็ดีนะครับก็คือผมก็เลย คิดว่าเอาอะไรที่เป็นสาระมาให้เพื่อนๆบ้างก็ดีนะครับผมก็เลย รวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดในการเล่น ROV ผมมาตลอดตั้งแต่ซีซั่นที่ 2 มาจนปัจจุบันนะครับทุกคน รวมถึงผมก็ไปหา trick และเทคนิคต่างๆจาก pro player หลายๆคนโดยคลิปนี้ผมจะอ้างอิงมาจากพี่ไลแคนนั่นเองนะก็คือ support ทีม Mega Edition นะตอนนั้นนะครับแล้วก็ต่อปัจจุบันก็อยู่ทีมE Arena นั่นเองนะครับทุกคนที่เจอในซีซั่นนี้นะครับ โอเคโดยมีทั้งหมด 23 เทคนิคในการเล่น ROV อันนี้ผมจะไม่เจาะลึกครับผมแค่จะบอก 23 trick ก่อนครับโดยส่วนคลิปต่อไปนะผมจะมาบอก trick แต่ละตำแหน่งว่าควรจะทำอะไรบ้างนะครับทุกคน โอเคมาเริ่มที่ trick ที่1นะครับ ที่1คือเขากันเราต้องถอยนะครับทุกคนงงไหม ถ้าทุกคนงงผมจะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆก็คือจังหวะเขากันป้อมเนี่ยเขากันเยอะกว่ามั่นใจว่าเราโถม skill เข้าไปเราจะไม่สามารถทำลายป้อมนั้นได้หรือไม่สามารถชนะ fight นั้นได้เราควรถอยนะครับคือถ้าเขากันเนี่ยเราไม่ต้องฝืนนะครับไปทำอย่างอื่นแทนเพราะว่าถ้าระหว่างที่เขากันป้อมอยู่เนี่ยตรงอื่นมันจะต้องว่างแน่นอนครับเลนกลางเลนบนหรือตำแหน่ง buff blue buff แดงของเนี่ยมันต้องมีสักตำแหน่งที่มันว่างอยู่มังกรหรือ dark เนี่ยเราสามารถได้ไปเอาแทนได้ไม่ต้องฝืนนะครับเล่นชัวร์ 100% ดีที่สุดนะครับส่วนที่2เนี่ยข้างหายกลางต้อง save กลางหายข้าง save นะครับทุกคนรับโอเคไหมงงไหม ความหมายของพี่แกก็คือถ้าเลนข้างซ้ายหรือขวาหายเนี่ยตรงกลางจะต้อง save นะครับทุกคน แต่ถ้าเลนกลางหายอ่ะเลนข้างก็ต้อง save ประมาณนั้นเองก็คือถ้าสมมติว่าตรงกลางมี mage หนึ่งตัวเนี่ยเลนข้างเป็นตัวอะไรก็ได้แล้วแต่ Omen หรือลิกเตอร์ก็ได้นะครับหรือ carry กับ roam เขาจะหายเนี่ยถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยข้างมันหายนะ คือเราต้อง save ละยืนในป้อมนะครับทุกคนรอ creep มันชนกันก็ได้ creep มาหาป้อมแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการ save ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนโอเคส่วนที่3เนี่ยข้างโผล่กลางต้องบวกกลางโผล่ข้างต้องรุกนะครับทุกคนงงไหมก็คือถ้า เลนข้างโผล่เนี่ยคือกลางบวกได้เลยครับคือเราจะแบบ1-1สู้ไปเลยก็ได้เพราะว่าเลนข้างมันโผล่แล้วไงตรงกลางเราสามารถที่จะ fight ได้นะครับสามารถเอาทีมมารวมกันมาเพื่อจะ fight ตรงกลางได้เพราะว่าเลนข้างมันโผล่ยังไงทีมเราก็เยอะกว่าอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ว่า offlane เรามาเติมแต่ว่า offlane เขาเนี่ยไปโผล่ที่เลนล่างอะไรอย่างนี้ก็เรา fight 5-4ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับทุกคน ส่วนต่อมาก็คือ trick ที่4นะครับเขากันป้อมเราตีคนเช่นเวลาตัวแทงเขามายืนรับ creep เนี่ยตีคนซะเลยงงไหมก็คือถ้าตัวแทงเขาเนี่ยมั่นใจมากๆว่าเอ้ยออกมาเนี่ยเราจะ เขาออกมากัน creep เนี่ย เราจะพยายามที่จะตีป้อมเขาแทนแต่ไม่ใช่นะครับเราพยายามเมื่อเห็นตัวแทงเนี่ยจังหวะเราขึ้นป้อมในเกมเรานำอยู่แล้วเพราะถ้าเราได้ขึ้นป้อมยังไงเกมเราก็คือนำอยู่แล้วใช่ไหมเราตีตัวแทงเลยตีตัวแทงให้มันเจ็บแบบมันไม่เมื่อไม่มีตัวแทงเนี่ยมันจะไม่สามารถกันป้อมได้เองนะครับทุกคนส่วน trick ที่5นะครับเขา low หรือเลือดน้อยนะครับเราสามารถที่จะบุกป่าหรือได้เลนข้างได้งงไหมทุกคนเช่นกรณีที่เราตอด mid lane ของเขาเลือดเหลือน้อยมากๆหรือ offlane ของเขาเลือดเหลือน้อยมากๆเนี่ยกรณีนี้ offlane หรือ mage เขาเนี่ยจะต้อง recall กลับบ้านไปเติมเลือดอย่างแน่นอนนะครับแล้วเราสามารถที่จะโถมเข้า buff ฟ้าเขาได้หรือจะได้เลนข้างก็ได้เช่น mage เขาเจ็บมากๆนะครับหรือ off lane เจ็บมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะได้เลนใดเลนหนึ่งได้เช่น mage เจ็บ mage ต้องกลับไปเติมไปบ้านแน่นอนครับป่าเขาโผล่บนเรือเอา mage ล่างดูตัวเดียวเราเล่นป่าเราสามารถมา gank off และ2คนสามารถที่จะได้เข้าไปได้และได้ป้อมและทั้งได้ทั้งคน100%นะครับทุกคน ส่วน trick ที่5บวกใน timing ที่ชนะ5-4ทุกคนอาจจะงงครับมันเชื่อมต่อกับ trick ที่3นั่นก็คือเลนข้างโผล่นั่นเองเช่น ในกรณีที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยเรา อยู่ครบมากกว่าคือ offlane เรามาเติมก่อนแต่ off เขายังไม่มาเติมไปดันไปโผล่เคลียร์ creep ล่างเราสามารถที่จะ fight ได้เลยต่อให้เป็นพระเจ้าก็มาเติมไม่ทันนะครับถ้าไม่ใช่ซีเนียลที่จะ warp มาก็ประมาณนั้นนั่นเองนะทุกคนส่วนที่เกณฑ์นะครับบวกในจุดที่เราได้โซนก่อนโซนก่อนยังไงเช่นมังกรจะเกิดใช่ไหมมังกรจะเกิดทีมเราได้โซนและได้โซนพื้นที่บริเวณกลางแม่น้ำ พุ่ม L ขวาแล้วอะไรอย่างงี้ได้โซนฟ้าเขาก่อน เราสามารถที่จะบวกได้ถ้าเราเจอเขานะเพราะเราได้โซนก่อนเรารู้แล้วว่าจุดเนี้ย ไม่มีตัวนะไม่มีตัวที่จะเข้ามาเราจะไม่ต้องระวังอะไรมากก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน trick ที่8นะครับจะเอา Dark หรือมังกรทำ wave ปั๊มตรงข้ามแล้วมาเติมสลับตัวแยกดันยังไงทำคลิปตรงข้ามยังไงเช่น Dark เกิดอยู่เลนบนซูเปอร์แมนทีมเราเป็นตัวเติมเกมใช่ไหมก็คือวิ่งมาทำ creep ที่เลนล่างก่อนนะครับดัน creep ที่เลนล่างให้สูงปุ๊บแล้วรีบวิ่งมาเติมเพราะว่าเมื่อ creep เราไปชนป้อมเขาเนี่ยทีมตรงข้ามมันต้องสั่งให้1ตัวเนี่ยมากัน creep อยู่แล้วแล้วเลยแล้ว fight 4-5 ซึ่งมันเชื่อมต่อกับ trick ที่6ที่ผ่านมานั่นเอง โอเค ข้อ9นะครับถ้า Dark หรือมังกรกันมันจะเกิดขึ้นเนี่ยให้รีบไปโซนก่อนประมาณ30วิเช่น มังกรจะเกิด ในอีก60วินาทีใช่ไหมครับ30วิเนี่ยเราต้องไปโซนก่อนแล้วนะครับทุกคนงงไหม ก็จะประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมากข้อนี้ปัดออกไปได้เลยนะครับ ส่วน10ถ้าป้อมแตกชัวร์ปล่อยป้อมแตกไม่ต้องแถมคนอันนี้คือ trick ง่ายๆสำหรับคนที่เล่น offlane หรือเลนข้างนั่นเองเช่น พูดง่ายๆก็คือคุณต้องเลือกครับว่าคุณจะเสียป้อมหรือจะเสียชีวิต ถ้าคุณจะเสียชีวิตป้อมต้องไม่แตกนะครับ แต่ถ้าคุณจะเสีย ป้อมชีวิตคุณต้องไม่ตายครับ ต้องไม่เสียทั้งสองอย่างนะครับ เสียอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนั่นเอง โอเค ก็ต่อมา trick ที่ 11 นะครับ buff ฟ้า buff แดงนะเกิดในระยะเวลาประมาณ 90 วินาทีนั่นเองนะคนก็คือสำหรับคนที่ต้องจำ timing buff ก็จะมีหน้าที่ก็คือมี mage ครับ offlane กับป่านะครับที่จะต้องจำ timing buff เพราะว่าไอ้สามตำแหน่งนะมันสามารถที่จะเข้าไปเวทและไปป่วนเขาได้นั่นเองนะทุกคน โอเคต่อมาคือ trick ที่ 12 เคลียร์ creep เสร็จก่อนอย่าอยู่กับที่ยังไง นั่นเองก็คือถ้าคุณเล่นลิกเตอร์หรือซูเปอร์แมนเนี่ยคุณได้เคลียร์ creep ก่อนเขาแน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราเคลียร์ creep ไวอยู่แล้วเคลียร์ creep เสร็จมาเติมนะครับเราไม่ต้องมายืนรอนิ่งๆครับยืนแช่เลน เอากระจกส่องหน้าแล้วก็รอให้ creep มาชนกันแล้วเราค่อยเคลียร์ไม่ต้องนะคือเคลียร์เสร็จเราสามารถมาเติมกลางแต่กลางวิ่งลงมาเติมล่างเหมือนเดิมได้ หรือเคลียร์ล่างเสร็จวิ่งข้าม creep กลางมาเลยครับลิกเตอร์เนี่ยคือวิ่งเร็วอยู่แล้ววิ่งข้าม creep กลางไปแล้วไปเติมบนครับก่อน5ทีคือ offlane ไม่ต้องไปแช่เลนครับคือไม่จำเป็นต้องเป็น offlane ครับทุกเลนครับเคลียร์ creep เสร็จไปจะทำตรงอื่นนะไปเคลียร์ creep ไปตัดนกไปตัด creep เล็กเขาอะไรเงี้ยทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์นะครับยิ่ง support เนี่ยพอ carry เคลียร์เลนเสร็จแล้ว carry วิ่งกลับเข้าเลนตัวเองแล้วก็หรือว่า carry วิ่งไปแท็กกลางเนี่ย support สามารถวิ่งกลางแม่น้ำก่อนได้นะเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมเขาเคลียร์ที่หลังเรา support กับ carry เขาเนี่ยยังอยู่แค่ที่เลนเดิมนั่นเองโอเคต่อมาก็ ปล่อย dark ในเลนที่ creep เลนเราน่ะต่ำที่สุดยกเว้นเลนกลางยังไงก็คือสมมติว่า creep เลนบนเราเนี่ยดันไปอยู่ที่ ป้อมสองเขาครับ creep กลางเราเนี่ยกำลังชนกันอยู่กำลังจะตีป้อมกลางส่วน creep ล่างเราเนี่ยอยู่ระดับที่ป้อมสองของเราก็คือเลนล่างของเราเนี่ย creep อยู่ต่ำสุดเพราะว่าป้อมเขายังไม่แตกไงแล้วก็ปล่อยใน creep เลนนั้น creep เลนที่ว่ามังกรมันจะตีป้อมได้คือเลนที่ป้อมอยู่เยอะสุดนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับทุกคน ถ้าฮีโร่ชนะต้องเติมก่อนนะครับ trick ที่ 14นะครับถ้าฮีโร่ชนะต้องเติมก่อนเติมก่อนยังไงนะครับ เช่นฟลอเรนติโนชนะโอเมนนะครับ เราต้อง ได้เคลียร์ creep ก่อนนะครับเราต้องต่อเดินโอเมนได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับทุกคนคือเราชนะเลนอะตัวเราชนะทางเขาต้องโดนเรากดอยู่แล้วเราต้องได้เติมก่อนครับถ้าเราเล่นฟลอเรนติโนแต่เติมที่หลังโอเมนเนี่ย ไอ้น่าคิดนะถ้าคุณได้ซูเปอร์แมนแต่คุณเติมที่หลังฟลอเรนติโนอันนี้น่าคิดมากๆนะครับ โอเคเพราะว่าแล้วก็ต่อมานะครับ trick ที่15ครับตัด creep หลังป้อมได้ถ้าตัวชนะและเขาโผล่4ตัวโผล่4ตัวยังไงเช่นฟลอเรนติโนชนะโอเมนใช่ไหมครับ เลนตรงข้ามแต่ทีมตรงข้ามเนี่ยโผล่ที่เลนมังกรทั้งหมด4คนเราสามารถเล่นฟลอเรนติโนเนี่ย เราสามารถเอาฟลอเรนติโนเนี่ยไปตัด creep หลังป้อมโอเมนได้นะเพราะว่าตัวเราชนะแล้วก็ทีมเขาเนี่ยโผล่ข้างบน4ตัวเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาตบเราได้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาลุมเรานะครับก็จะ ประมาณนี้นะทุกคน เพื่อนทำเลนล่างเลนบนต้อง save เพื่อนทำเลนบนล่างต้อง save ยังไงเช่น ป่ากับ mage มา gank เลนมังกร offlane แล้วต้อง save นะครับจะห้ามเด็ดขาดแต่ถ้าป่ามา gank offlane นะกับ mage มาช่วยฟาตอม offlane นะอย่างเงี้ยเลนบนต้อง save นะครับเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเธอเขาก็ถ้าเขาเห็นว่าป่าเราเนี่ยโผล่ล่างหรือ mage เราโผล่ล่างเพื่อมาตบ offlane แล้วเนี่ยเลนบนมันจะเหลือ2ตัวนี้เขาต้องรู้อยู่แล้วนะครับเขาก็จะทำการโถมอย่างหนักแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้อง save อยู่ในป้อมครับเราเคลียร์ creep แป๊บเดียวหมดเพราะเรามีทั้ง support และ carry creep แป๊บเดียวหมดแน่นอนครับ creep หมดเขาก็ไม่กล้าเข้าแล้วนะครับถ้าเกมมันไม่ได้นำขนาดนั้นโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการป้อมที่ดีที่สุดคือการยืนหลังป้อมเมื่อที่ผมบอกเห็นไหมว่าเราต้องยืนหลังป้อมยังไงก็คือ ทุกคนดูลักษณะป้อมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราต้องยืนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจุดที่ปลอดภัยสุดแล้วครับถ้ามุดเขาจะต้องเดินเข้ามาโง่น่ะเขาจะต้องโดนป้อมยิงแน่ๆ2-3 นัดนะครับซึ่งป้อมแผ่นนี้ยิงโคตรพ่อโคตรแม่ที่จะแรงนะครับ แรงมากๆนะครับยืนหลังป้อมปลอดภัยสุดนะครับทุกคน mage เล่นกับ roam ดีที่สุดนะครับ trick ที่ 18นะครับ mage เล่นกับ roam ดีที่สุด เล่นกับ roam ดีที่สุดยังไงเช่น แลดตีมี่อย่างเงี้ยครับ ดีแลกเทนอะไรอย่างงี้ได้หลายอย่างครับคือถ้ามัน mage กับได้เดินกับ roam เนี่ย mage แล้วได้เคลียร์ก่อน mage แล้วได้มีโอกาสไปทำเกมก่อนก็ประมาณนี้แหละครับมันไม่มีอะไรเลยครับแค่นี้เองแล้วก็ ต่อมาเล็ง skill ใส่ตัวตัวเดียวกันตัวที่แหลม ยังไงเช่นอาทิเช่นฟอเรนติโนทีมเขาครับเล่นแบบพังอาจมากครับห้าวิ่งวิ่งเข้ามาคนเดียวครับ ทีมเราบอกเฮ้ยฟอเรนแหลมว่ะเราลุมฟอเรนติโนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นฟอเรนแหลมมาแล้วเพื่อนเขาหลุดตำแหน่งมาเราจะถมคนหนึ่ง mage ถม skill ใส่ mage ทีมตรงข้าม carry เรายิง carry ตรงข้ามป้าเราไปล้วง carry อย่างเงี้ยแต่ฟอเรนติโนได้ลำอยู่อย่างนั้นผิดนะครับเราต้อง โฟกัสจุดจุดเดียวกันครับโฟกัสจุดจุดเดียวกันเพราะว่าถ้าเราโฟกัสจุดจุดเดียวกันเนี่ยเราจะไม่ได้เปลือง skill มากนะครับงงไหม เราก็สามารถที่ถม skill ปุ๊บเขาหายไปเลยแล้วมีเหลือ skill อื่นไว้เล่นกับตัวอื่นได้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มอง minimap ตลอด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับคนจะเล่นพังป่าต้องยิงมันสำคัญทุกตำแหน่งเพราะเราจะได้รู้ว่าทีมตรงข้ามเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพราะ minimap เนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างใน map จริงๆนะครับถ้าเขาโผล่ออกมาบริเวณที่มีเพื่อนเราอยู่หรือว่ามี creep อยู่นั่นเอง แล้วก็ ใช้ปุ่มสื่อสารถอยหรือโจมตีเยอะๆนะครับเช่นเราจะถอยแล้วกดแวร์ให้มันถอยมันมีตัวสัญลักษณ์อยู่ที่ขวามือนี่เองให้เรากดถอยครับกดโจมตีบอกเพื่อนนะเพราะบางทีเราคอเนี่ยมันไม่เข้าใจอยู่แล้วบางทีแบบจังหวะหลายๆเสียงมันพูดกันนะก็จะประมาณนั้นนะครับทุกคน ที่22นะครับใช้ skill เปิดพุ่มดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณอาจจะงงว่าใช้ skill เปิดพุ่มดีที่สุดคืออะไรก็เช่นแลดต่อยเช็ค ประมาณนี้แลดต่อยเช็คดีแลก skill 1 skill 2เข้าไปเช็คเอลซูยิงเช็คแต่เอลซูนี่ไม่ค่อยแนะนำให้ยิงเช็คนะเพราะเปลืองกระสุนนะ ประมาณนี้นะครับก็คือใช้ skill ในการเช็คพุ่มพวกแลดต่อยเช็คพุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน trick ที่ 23 นะครับอย่าห่วง skill ไม่ต้องกลัวว่า mana มันจะหมดนะครับทุกคนก็คือบางคนเนี่ยเล่น mage เล่นอะไรหรือว่าเล่นอะไรเงี้ยก็กลัวว่า skill จะ cooldown เยอะกลัวว่า mana จะหมดไม่ค่อยที่จะจ่าย skill อยากจ่ายในช็อตที่ว่ามันตายอยู่ชัวร์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับบางทีเนี่ยถ้าเราต่อตรงเลนกลางได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็คือถือว่าเราได้ต่อแล้วเลือดเขาได้น้อยแล้วเงี้ยต่อไปเขาก็จะ fight ไม่ได้เช่นและต่อยตีมี่เนี่ย2หมัดแล้วตีมี่ก็ลดประมาณสักครึ่งหลอดได้ละมั้งน่าจะประมาณนั้นเพราะตีมี่มันเลือดน้อยมากๆนะครับหรือ นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับพยายาม ห่วง skill นะครับจ่ายได้จ่ายนะครับจ่าย skill ได้ตลอดนะครับแต่ต้องจ่ายให้โดนนะให้มันหวังผลได้นะไม่ใช่จ่ายมัวตัวทิ้งซ้ายทิ้งขวามัวนะครับไม่ได้นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้สำหรับ 23 เทคนิคในการเล่น Rov จากพี่ไรแคนนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจริงนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากน้อยเพียงใดนะครับส่วนคลิปหน้านั้นผมจะมาเจาะลึกทุก detail ในการเล่น Rov นะครับเช่นตำแหน่งไหนควรทำอะไรบ้างนะครับผมจะมาเจาะลึกในแต่ละตำแหน่งสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ